จัสตินครับ
อุ้ย
จัสติน
ตกใจหมด
ตกใจหมด
กลับมาจากไหน กลับมาจากไหน
จะอยู่ในคอกอยู่แล้วลูก อยู่ในคอกแล้วเขาก็ปล่อยออกมาไงคะ ตอนกลางวันให้จัสตินเอาหญ้ามาให้ไงคะ
อ่ะขนาด
แกะ ขยับเข้าไปอีก
อุ้ย กินดูเก เอาไหม เอาไหมสิบ เอาไหมตอนนี้ทำไม
ใกล้แล้วใกล้แล้วเริ่มใกล้แล้ว
อ่ะ อุ้ยอุ้ย แกะ
ชิบแกะ
แกะอยู่ข้างในแอร์
ชิบแกะอยู่ข้างใน
มันโดนขัง มันโดนขังไว้ในกรง
โดนขังไว้ในกรงเหรอคะ
มันวิ่งเร็ว
มันวิ่งเร็ว
เหมือนมันวิ่งได้ตาม
เราเหมือนมันวิ่งไล่ตาม มันวิ่งเล่นกันไหมคะ มันวิ่งเล่นกันไหมคะลูก
อ่ะทำบอกว่าเฮ้ยฮันนั่นกินเร็ว
กินแล้ว
ตัวใหญ่ ตัวน้ำหินตา กินลูก ตัวใหญ่มันเนี่ย โอ้ ขอท่าน
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมพี่น่ะ เก่งจังเลย
เฮ้ยดูสิ
เอาจัสติน
ดูเขาสิดูมันเขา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  วิ่งกลับมาไหม วิ่ง ตอนนี้ชิน้ำ กินดู อย่างอะไร
ปลาไงลูกดูปลาเดี๋ยวให้ตัวนี้ให้แกะเสร็จก่อนเดี๋ยวพาไปดูปลา
เฮ้ยปากขยาวเอาหน้าออก
ปลากินน้ำปลากินอาหาร
ขยนลงจาก เอา วิ่ง วิ่งวิ่งเลย
เก่งมากมาไฟ
วิ่งเลย เอาอีก
ฮะ
เอาอีก
มาไฟก่อน
เอาอีกไงเอาตังค์ที่ไหนคะ
เอาดินี่ไง
มาไฟ
เย็น
อันนี้ไง
ก่อนไฟก่อน
ต้อง
ครับ
ครับ <laughs> ต้องไปซื้อไหมคะ
เอาอีกเหรอ
ไหน
ขอตังค์ยังไงคะขอตังค์พ่อจอนก่อน
เอาเดินไปซื้อเอาเดินไปซื้อเองเหรอ
เอาไปซื้อ ขอตังค์ก่อนครับก่อน
ครับ
ไปเดินเอาเดินไปซื้อเดินไปให้พี่เขาแล้วก็ขอย่าอีกค้าไปเลย
ไม่ขอได้นะ
เดินตรงไหนคะ
อ้าวเดินเอาข้ามสะพานด้วยไหม
เดี๋ยวเราค่อยขึ้นสะพานก็ได้ค่ะอันนี้ก่อน ทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ <laughs>
เอานี่
เอาอะไร
ไม่เอาตัง
เอาตังค์แล้วจะเอาอะไรจะเอาอะไร
ดู ดูแกะที่มันกินได้เลย
นี่ไงพี่จะเอาหญ้าให้แล้วขอบคุณครับด้วย
ดูสิมันใหญ่มาก
ครับด้วย
ครับ
ไป
ไปถือ
ให้ถือติ้นถือเองเลยก็ได้ลูก
เอาตัวใหญ่
เอาไปให้พ่อจอนก่อนค่ะเอาให้พ่อจอนแกะก่อน แกะ เดี๋ยว เราจะให้ทางอันไม่ได้ ให้พ่อจอนแกะให้ก่อน
ให้ทีเดียวเหรอจะได้ไม่เหนื่อยเหรอ
จำมาแล้ว
ยาเยอะไหม
ได้มาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วโอ้โหใครซื้อ
ใครไปซื้อ
แกเป็นชื่อ
ไป
ว่า มัน โอ้ย ยืเลย ใช่ชีน้ำนี่ ใช่ชี ไป
ปล่อยมือนะคะ
บู ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
แต่มาจากไหน
แกะมันมาจากคอกไงมันนอนอยู่ตรงนู้นแกะมันนอนอยู่ตรงนู้นลูกแล้วมันก็หิวข้าวมันหิวข้าวมันก็เดินมาหาจัสตินอยู่นี่
เห็นไหม
กินหญ้า
อ่า
บู ตกใจ
เอาไปให้ตัวนู้นนี่ให้ตัวนี้ดิให้ตัวนี้ดิเออเอา
ถ้าหัวเจ้า
เอาให้ตัวไหนเอาจะให้ตัวไหน
เอาตัวนู้น
เอาเดินไปตัวนู้นเลย
อยู่ที่นู่น ไหน จมูก เห็ดจมูกสะอาด
เอา ไหนขี้มูก
เช็ดขี้มูกแกะ
ไหนเอาลูก
เอาไปให้ตัวใหญ่สิ ในตัวใหญ่
ให้ตัวไหนให้ตัวไหนให้ตัวไหน
ในตัว
เอาเลือกเลยให้ตัวไหนอยากให้ตัวไหนเลือกเลย
สอง ตัวนู้น
นี่
ตัวนู้น ด้วยนะ
เอาไหมติน เอาแบ่งพี่ไหมนี่ เอาย่าไปแบ่งพี่ด้วยเร็วๆ
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ช่วย
ไม่ใช่โอ้พี่ปีนแล้ว
เอา ตัวนู้นตัวนู้นพี่ปีนแล้วหนูเห็นไหมพี่ไม่กลัวเลยเห็นไหม
ไม่
อุ้ยระวังมือนะคะ
เฮ้ย
<laughs> ฮะ
ตกใจ
ตกใจ
เอามา
ครับเอาถือไปสองมือให้ทีละอัน
แกะเอาของ
เอาไป
แกะเอามา วิ่งเลย
ติน เรา
เฮ้ยคน
ตัวนั้นล่ะให้ไหมติน ให้ตัวนั้นออกมาไหมเห็นไหม เสียงตัวเล็ก
แกะตัวใหญ่ล่องเสียง ใหญ่ นี่อันนี้
ปล่อย
มาได้ ตัวนี้ เอาให้แกะกิน
เอาไปเออให้แกกินนั่นแหละ
เอาตัวให้กินตัวเล็ก
ให้ตัวเล็กด้วย
ตุกกินลูก
โอ้โหโอ้โห ถ้าจะไม่ให้แล้วถ้าจะเล่นแล้ว
ไม่หิว
หิว
มันจะอิ่มแล้วแหละ
จะไม่ให้ที่อื่นด้วย
พี่จับแกะเลยไหมพี่นะ
พี่เก่งจังเลย
มานี่ติน เอาเดินไปให้ใกล้ๆ
เลือกให้
แต่พี่เลยพี่จัง
มันที่คนแกะ ที่คนแกะ
เฮ้ย
อ่ะจัสติน
พี่เอาไปให้แบ่งพี่สิเอาหญ้าไปแบ่งพี่ด้วยให้พี่เอาให้แกะไป
มาเร็วพี่ไม่เอาลูกมานี่จัสตินมาให้แกะเร็วให้แกะให้พี่ดูดิ เอาแกะ ไหนไปเอาหญ้าอยู่ไหนบอกพี่เร็วพี่ไปเอาหญ้าอยู่ตรงไหน
เอาตรงนั้นใช่ไหมตินเอาให้เลยตินอ่ะ
จับไปดี เอาไปให้ดีๆ
ปล่อยมือนะลูกปล่อยมือนะ
ปล่อยปล่อย
อิ่มแรง
อิ่มหรือยังถามแกะซิอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ เสียงมันร้องเฮ้ย เสียงมันร้องหาใครเนี่ยร้องหาจัสตินหรือเปล่า ร้องยังไงมันร้องไงติน
มันฉลาด
มันฉลาด <laughs> มันฉลาดเหรอ
อับ เอายาไปทิ้ง
ฮะ
มีเบิร์ดอยู่มือหนึ่งจะติน ตัวนี้หลับเลย
เฮ้ยตัวนู้น
อุ้ย
แกะหลับชิปหลับแล้วนู่นอยู่นู่น
เห็นไหมนี่มันหลับแล้วมันเอาคางรอแล้วไปให้มันกินเร็วมันหลับแล้วนะ
นอนหลับแล้วเอาไปให้มันหน่อย เอาให้มันกินหน่อย นอนหลับแล้ว
เห็นไหมเนี่ยมันหลับแล้วนี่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 ตัวนั้นน่ะเห็นไหมนี่
ตัวไหนหลับตินตัวไหนหลับ
ดูแมว
ตินตัวนั้นหลับแล้วตินนอนหลับแล้วนั่นนั่นนั่น <laughs>
ใช่เหรอเป็นแผลหรือเปล่า
มันจะบาดมือ
เอายาบาดมือ
ฮะ
ไหน ขอดูก่อน
ไอตินอย่าดึงไว้ดิ
เวลาตินเอาให้ชิปแกะตินก็ปล่อยมือด้วยลูกถ้าตินดึงไว้แล้ว
เนี่ย
จะบาดมือนะคะ
ไอตินจับตรงนี้
ไหนยาบาดมือโอ้ยาบาดมือจะตินแล้ว เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บหายยัง
อะไร
หายแล้วเก่งจังเลย ไปดูไปขึ้นสะพานไหม
มาดู
ขึ้นสะพานปะ
ดิตาดูปลาตัวนี้
ดูปลาเหรอไหนขึ้นไปดูสิขึ้นได้ไหม เดินยังไง
ขอพาลูกตาหมา
หื
ใช่
เดินมาเลย
จะปลาเลย มาเลย เบา เบา เบา
เออนี่
ไม่มี มีแต่กระต่ายกับแกะ
มีปลาอะไรนะลูก
ปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอมาทางนี้นี่เห็นเห็นเห็น นี่ทางนี้เห็นชัดเลยโอ้โห
เล่นเล่น
ตินเห็นไหม
ทำเล่น
ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไร ฮะ
อัดเต็มเลย
ใช่เต็มเลยดูดูดู
ให้ไหมให้อาหารปลาไหม้
โอ
ฮะ
ชี้กัน
เดี๋ยวพ่อไปเอาให้เอาไหม
มือไม่สะอาดแล้วมือเป็นแผลแล้วไม่ต้องให้หรอก
ไม่ไงมันเป็นขันไงเทลงเลย
หนูให้ปลากิน หนูให้ปลา
โอ้โห
พ่อไปเอามา
ปลาจุก
ปลาดุกเหรอปลานิลนะปลานิลไหมแม่ว่าปลานิลไหม
มือเต็มเลย
ใช่เยอะมาก เดี๋ยวรออยู่นี่ครับเดี๋ยวพ่อจันไปเอาอาหาร แล้วตินจะเอาให้ปลานิลไหม
อนม
เอานม ปลาไม่ได้กินนมนะคะ ฝั่งนี้เยอะเลยพี่ติน
เขาจะ กินนม
ดูฝั่งนี้ไหมคะ
ให้ทางลูก
ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่อุ้ยเต็มเลย ติน ปลาโคตรเยอะโอ้โห
เอาให้ดูดินเอาให้อาหารปลานี้จะดิน จับถุงแล้วก็เขย่าห้ามทิ้งถุงนะจับถุงแล้วเขย่านี่ไงเห็นไหม
โอเค
ดูด้วยเห็นไหม
โอ้โห ไหน
ยกให้ไกลๆหน่อยปลาจะได้เห็น
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โคตรเยอะเลย โอ้โห จะเต้นเคยเห็นไหม
ปลาเยอะไหมลูก
โอ้โห
จะเป็นให้
เอาดินให้
จะตินให้เหรอ
นี่ไงนี่พ่อเปิดให้ถุงให้มันจับไม่ได้ลูกมือล้างมือแล้ว
เอา
จับถุงนี้ตินจับถุงนี้แล้วก็โยนไป ปุ๊บ
โอ้โห
เห็นไหม
ตินดู
เยอะไป
โอ้โห
พ่อมาหมดแล้วพ่อจะไปทิ้งขยะให้
โอ้โห
นะเยอะไหม
ดูเยอะมาก
เยอะให้ตกใจ
พอแล้วลูก
พอแล้วครับยาบาดมือจะตินแล้ว
เย่เย่เร็ว
นี่
เร็วปลาเยอะไหมดูดิ
ปลาเยอะมากดู
ปลาเต็มเลย ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้
เห็นไหมนู่น
ตัวใหญ่จริง
ไหน ตรงไหน นู่นเหรอใกล้ๆเหรอ
เริ่มเริ่ม
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวเริ่มเริ่ม
ตัวเริ่มไม่ใช่ตัวใหญ่ ตัว
ตัวเบ้อเริ่มเลยเหรอ
ด้วย
กลับบ้านกันเถอะปะ
ให้
อุ้ยมดกัดเออ
นี่ มันแบบเล่นด้วย
มันแลบลิ้นด้วย <laughs> มันแลบลิ้นด้วย เฮ้ยกลับบ้านกันเถอะปะ
แกะโอ้จะเป็น ที่หลังแกะ
ขี่หลังแกะเออ
แกะเล็บลิ้นไฉ
แกะแลบลิ้นใส่ <laughs> เอออุ้ยอะไร
เอา ช่างรถ
เสียงรถ กลับได้หรือยัง กลับได้ยัง ฮะ กลับไม่กลับ
แกะที่หลัง มดแก้วเข้า
ฮะ
มดเข้า
มดเข้านี่ไงมดเข้า <laughs> มดเข้า
จะทิ้งขอ
เจตินไม่ขอหรอกแม่ถ่ายรูปเจตินอยู่เจตินยิ้มหล่อก่อน
ยิ้ม
ทำตาหวานให้ด้วย โอเค bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye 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 โบกมือด้วยยังไง bye bye จุ๊บยังไง
บ๊ายบาย
bye bye จุ๊บ
จุกแกะ
จุ๊บแกะ <laughs> โอเค bye bye ครับ
จะ มาชุบ
bye bye จุ๊บ
แกะมาชุบ
<laughs>
เดี๋ยวมาแกะมาชุบ
เอาเก็บไม่จุ๊บเลย bye bye นะพี่ติน bye bye ก่อนนะแม่ไปก่อนนะ ตินอยู่กับแกะนะ ตินอยู่กับแกะได้ไหมคะ
อยู่กับแกะ
เอาอยู่กับแกะงั้นแม่ไปละ bye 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 bye